สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับได้เวลาคาบเรียนใหม่กับโรงเรียนนานาช่างนะครับที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้ในหลากหลายเรื่องราวกับทุกวิชาช่างและผมจะโลธนภัทรนะครับจะพาน้องๆเนี่ยไปเปิดประสบการณ์การเรียนรู้นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการค้นหาตัวตนได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่เลยนะครับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนั่นเองนะครับวันนี้จะพาน้องๆเนี่ยมาเรียนรู้การเป็นเชฟผ่านเชฟขนมหวานนั่นเองนะครับบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยนะฮะเขาเปิดการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านอาหารมานานกว่า แปดสิบสี่ ปี และยิ่งไปกว่านั้นนะครับอาจารย์คนนี้ยังเป็นเชฟคนสำคัญนะครับในการสร้างสรรค์เมนูขนมไทยไม่ให้เป็นแค่ขนมธรรมดานะครับแต่ว่านำพาไปสู่สากลได้เดี๋ยวเราตามไปพบอาจารย์ณนนท์กันเลยดีกว่าครับ โอ้โหน้องๆครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในครัวทำขนมหวานกันแล้วนะครับเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนจริงๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปเดี๋ยววันนี้พี่เนี่ยจะมาเรียนรู้นะครับการเป็นเชฟขนมหวานรวมไปถึงน้องๆด้วยนะฮะแล้วก็อาจารย์ที่จะมาสอนเราอยู่ในนี้แล้วด้วยนะครับว่าแต่คนไหนไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทุกคนใส่ชุดสีขาวเหมือนกันหมดเลยเคยได้ยินมาว่าจะต้องสังเกตที่หมวกหรือเปล่าหมวกต้องสูงๆหน่อยนะฮะเห็นหนึ่งคนแล้วฮะใส่หมวกไม่เหมือนเพื่อนนะครับตรงนี้เลยอาจารย์นนท์หรือเปล่าครับอาจารย์นนท์อาจารย์นนท์สวัสดีครับ
ครับผม โอเคสวัสดีครับ
อาจารย์นนท์นี่เชิญเชิญตรงนี้เลยครับ
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้ผมบอกน้องๆว่าการสังเกตว่าเชฟหรือไม่เชฟเนี่ยดูที่หมวกได้ไหมฮะทรงสูงๆแบบนี้
อาหมวกก็จะทรงสูงนิดหนึ่งนะครับ
อ่าเพราะว่าทุกคนคือใส่ชุดสีขาวเหมือนกันหมดเลย
ก็ ใช่ครับ ก็คล้าย ๆ เอาไง ง่าย ๆ ก็คือเป็นการแบ่งเรื่องของการมีองค์ความรู้ในระดับหนึ่งประมาณนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องบุคลิกภาพครับ
อ่าบุคลิกภาพแล้วก็เผื่อใครมีปัญหาอะไรยังไงมาปรึกษาวิ่งมาได้ถูกคนเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศในครัวอย่างที่เห็นก็คือจะมีความวุ่นวายแบบนี้นี่คือบรรยากาศจริงๆเลยนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังสอนน้องๆทำอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม วันนี้น้อง ๆ เนี่ยกำลังเรียนเมนูของหวานครับแล้วก็เป็นของหวานแบบตะวันตก
ครับ อ่า
แต่ก็จะมีความผสมผสานกับความเป็นไทยเข้าไปด้วยนิดหนึ่ง ให้ผู้บริโภคคนไทยเนี่ยได้ทานได้ด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับผม
ครับผมทีนี้ถามก่อนเลยนะครับว่าคำว่าเชฟขนมหวานในความหมายของอาจารย์เนี่ยหมายถึงอะไรยังไงฮะ
อา ต้องบอกก่อนว่าเชฟเนี่ยก็คือเป็น ห พ่อครัวใหญ่ก่อน
ครับ
นะครับ พอมี เรามีพ่อครัวใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่บริหารจัดการทั้งหมด
อืม
เชฟขนมหวานเนี่ยจะอยู่ภายใต้ของพ่อครัวใหญ่อีกทีหนึ่ง
อ่า
มีหน้าที่ในการบริหาร ครัวขนมหวานอย่างเดียวเลยครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับขนมหวานทั้งหมดนะครับเชฟขนมหวานเนี่ยจะต้องเป็นคนรังสรรค์ขึ้นมา
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็บริหารจัดการด้วยนะครับคิดเมนูใหม่ขึ้นมา แล้วก็
อืม
ในเรื่องของรูปแบบการบริการด้วยต่างๆ
ครับแล้วคุณสมบัติของการเป็นเชฟขนมหวานควรจะต้องเป็นคนแบบไหนยังไงบ้างอะครับ
อ่าทุกคนจะคิดว่าเชฟขนมหวานเนี่ยจะต้องอ้วนถูกไหมครับ
<laughs> เพราะว่ากินเก่งใช่ไหมชิมเยอะ
ก็ กินเก่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็ได้ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะบอกว่าเชฟขนมหวานเนี่ยจะต้องรักษาตัวเองให้ดีก่อนเพราะเขาจะต้องยืนนานทั้งวันครับดังนั้นเนี่ยความอดทนสำคัญที่สุดครับเชฟขนมหวาน
ครับ ครับมา อ๋อ ครับ
อันดับที่สองครับ skill ทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมหวาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตัวที่สามคือความคิดสร้างสรรค์ครับจะต้องดึงออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุดเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยในมื้ออาหารเราจะขายขนมหวานเนี่ยเป็นตัวพระเอกครับ
อืม ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
กระบวนการในการทำงานการเป็นเชฟขนมหวานมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าขออันดับแรกผมต้องการคนมีใจรัก
อา
ถ้าใจรักทางด้านขนมหวานมานี่คือมันมาครึ่งทางแล้วครับ
มันมาก่อนแล้วอืม
อ่าอันดับที่สองครับก็พร้อมที่จะเรียนรู้ก็คือด้วยความที่ขนมหวานเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นิดๆครับ
ครับอา
ก็เราก็จะมาฝึกกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์กับทักษะที่เป็นวิชาชีพช่างใส่เข้าไปเพราะว่า
อา อา
ขนมหวานเราเรียกว่าช่างครับ
เป็นช่างแขนงหนึ่ง
อ่าเป็นช่างแขนงหนึ่งนะครับเราก็จะใส่ทักษะวิชาชีพเข้าไป
อืม ครับ
แล้วตัวที่สามเนี่ยพอเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยเราจะพาไปเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนครับ
อืม
เพราะว่าในการเรียนในห้องเรียนเนี่ยอย่างที่น้องๆเรียนกันอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะปฏิบัติตามตามครูผู้สอน
ครับ ครับ
แต่พอนอกห้องเรียนเนี่ยเขาจะต้องไปเรียนรู้เบื้องหลังของการได้มาซึ่งวัตถุดิบแต่ละตัว
อื
เพื่อจะเอามาทำเป็นเรื่องราวของอาหารเพราะเดี๋ยวนี้คนจะกินเรื่องราวพร้อมกับรับประทานอาหารไปด้วยครับแล้วตัวสุดท้ายเราจะฝึกเรื่องของกระบวนการสร้างสรรค์ให้ด้วยครับ
ม ครับ อ๋อ ครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การเป็นเชฟขนมหวานตามขั้นตอนที่อาจารย์นนท์บอก
ครับ
อยากให้อาจารย์พาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญทุกคนนะครับไปดูว่าในการเรียนการสอนวิชาขนมหวานเนี่ย
ครับ
นะครับเราทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เรียนเชิญตามมาเลยครับผม
โอเค โอเคได้ครับ อาจารย์นนท์ครับเนี่ยฮะแต่ละ part ในครัวของการทำขนมหวานเนี่ยส่วนไหนทำอะไรยังไงบ้างอะครับ
ครับผม อ่าเราจะแบ่งอย่างนี้ครับส่วนเตรียมก่อนนะครับก็คือในการทำงานของระบบครัวเนี่ยจะมีส่วนเตรียมพอเตรียมเสร็จก็จะมี
อ่า ครับ
part การปรุงครับน้องก็ทอดแผ่นแผ่นแป้งเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเป็นเตา ครับ
นะครับเดี๋ยวให้เขาจัดการคว่ำให้ดูครับว่าเป็นยังไงตอนนี้คุณเจโร่ได้กลิ่นความหอมมากนะครับ
อ๋อ หอมมากครับ หอมมากจริงๆนะฮะ
ผมจะพามาดูอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเรียนขนมหวานเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกอิ่มเอมใจเนี่ยคือของตกแต่งครับคุณเจโร่
ครับ อาใช่ๆๆ
งั้นตอนนี้น้องกำลังทำคุกกี้หนึ่งชนิดครับที่จะเอาไปตกแต่งหน้าขนมหวานที่เขาทำเขาจะต้องมาเขาเรียกว่าค่อยๆป้ายตัวครีมของคุกกี้เนี่ยลงไปในแม่พิมพ์ครับ
ครับ ครับ แต่คือลวดลายสวยมากเนี่ยเอาจริงนะผมไม่เคยเห็นคุกกี้ลายแบบละเอียดขนาดนี้เลยอะ
อ่า ครับผม
นี่แสดงว่าเป็นเชฟนี่คือไม่ใช่ว่าแค่ทำอาหารอร่อยเท่านั้นแต่ว่าเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในงานศิลปะจะตกแต่งจานยังไงให้ดูน่ากิน
ครับ ใช่ ใช่ อันต่อไปผมจะให้คุณเจโร่ลองลองดูว่า การที่จะมาเรียนเชฟเนี่ยจะต้องใช้ศิลปะตรงไหนบ้างครับ
ให้ผมลองทำเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับลองได้เลยครับ
ให้ตัวครีมมันซึมลงไปในพิมพ์อ่ะเดี๋ยวผมลอง
เป็นไงครับคุณเจโร่รู้สึกว่ามันใช่ทางสำหรับเราไหมครับ
ผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้
ได้ใช่ไหม อ่าแต่ว่าต้องขอให้เต็มพิมพ์พอดี ไม่ให้เกิดฟองอากาศใช่ครับ
ต้องเต็มพิมพ์อ๋อต้องไม่มีฟองอากาศด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบแล้วก็ไปแต่งหน้าขนมหวานกันในวันนี้ครับ
อ๋อคือถ้าเกิดมันมีฟองอากาศปุ๊บไปโอบออกมาก็อาจจะไม่สวยอ๋อจะแตกใช่ไหมฮะเหมือนแบบทำงานศิลปะอะ
มันจะแตกใช่ครับ ใช่ครับ
คือแค่เปลี่ยนจากพู่กันเป็นตัวนี้
งั้น ถูกต้องครับ
พอได้ไหมครับพอได้ไหม
โอเคเรียบร้อยครับ ให้คะแนน เก้า เต็ม สิบครับ
เย้ขอบคุณครับนี่คือครั้งแรกเลยนะน้องๆนะครับโอ้โหแค่ได้เห็นได้ลองทำแค่นี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะปลุกความเป็นเชฟขนมหวานในตัวผมขึ้นมาได้เยอะมาก
ครับ ครับ ครับผม เมื่อกี้เราทำตัวแป้งไปแล้วทำตัวของตกแต่งแล้วเดี๋ยวไปดูซอสกันดีกว่าครับผม
ครับ ครับผม อ๋อโอเคของสำคัญเหมือนกันเนาะโอเคได้ครับ
ใช่ครับผมเชิญครับ คุณเจโร่ครับอันนี้คือซอสครับ
ครับ
เมื่อกี้เราเห็นแป้งไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ เราก็จะมาดูว่าน้องๆเนี่ยเขากำลังเตรียมซอส เพราะว่าเวลาเราทานของหวานเนี่ย ถ้าจะให้อร่อยต้องมีซอสครับ
ต้องมีซอสราดอ่า
คุณเจโร่จะได้กลิ่นความเป็นกาแฟนิดนึง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะมีความเป็นกาแฟแล้วก็มีนมเนยอยู่ในนี้เรียบร้อยครับ
อ๋ออันนี้คือพอน้องๆทำเสร็จแล้วปุ๊บทำเองชิมเองหรือว่าครูผู้สอนหรือว่าอาจารย์ผู้สอนต้องช่วยชิมช่วยแนะนำ
ใช่ครับ ชิมเองครับ ก็โดยส่วนใหญ่ ผมอ่ะจะช่วยคอมเมนต์ให้ครับว่าพื้นฐานตรงกลางอยู่ตรงไหน
อ่า อ๋อโอเค
แล้วก็ปรับเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาผมเรียกว่าปรับลิ้นให้นักศึกษาทุกคนครับ เราต้องให้เขารู้จักความเป็นตรงกลาง
อ๋อ จับรสชาติกลางๆให้ได้ก่อนแล้วเขาจะไป
ใช่ครับใช่
adapt เสริมเติมแต่งยังไงก็ก็แล้วแต่
ใช่ครับ
จะลบจะบวกก็คือแล้วแต่อ๋อโอเค
ใช่ครับ
แฉลง <laughs> นี่เลยนะฮะคือหน้าตาเมนูของขนมหวานนะครับที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ทำกันเมื่อสักครู่นี้ที่เราเข้าไปดูในครัวจริงๆเลยนะครับ
ครับผม ใช่
อาจารย์นนท์ครับอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่าตัวแรกครับเป็นเครปส้มครับก็เป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศสเนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับตัวที่สองครับเป็น ลาวาเค้กครับเราก็ให้เขารู้ว่าการใช้ความร้อนกับการใช้การเตรียมช็อกโกแลตเป็นยังไงนะครับตัวต่อมาครับเป็นพุดดิ้งครับก็หลายๆคนจะรู้จักว่าเป็นพานาคอตต้านะครับแล้วก็น้องๆก็จะจัดเสิร์ฟในรูปแบบต่างๆนะครับแต่ส่วนอันนี้เป็นผลงานที่คุณเจโร่ทำไว้ครับ
ครับ อืม ครับ อ่า อ๋อ อ๋อ นี่เหรอครับที่ผมทำไว้เหรอครับ
ใช่ครับ นะครับก็เป็นคุกกี้หนึ่งประเภทที่เราเอามาตกแต่งกับอาหารทั้งหมด
อ๋อ คืออบออกมาแล้วก็จะแข็งๆแบบนี้เราก็ไปวางตกแต่งตกแต่งได้
ใช่ ใช่ครับครับผม
เนี่ยครับเฮ้ย <laughs> ทีนี้พูดกับอาจารย์นนท์มาพอสมควรแล้วแต่ว่าหลายคนนะผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนอยากจะรู้ว่ากว่าอาจารย์นนท์เนี่ยนะฮะจะมาเป็นเชฟขนมหวานแบบนี้ได้มาถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ได้
ครับ ครับ
ที่มาที่ไปยังไงฮะก่อนจะมาเป็นเชฟเนี่ยฮะทำอะไรมาก่อนครับ
อา ครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ชีวิตตัวเองเนี่ยคลุกคลีกับขนมหวานไทยมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
คือที่บ้านคุณยายอะครับเป็นช่างขนมหวานไทย
ครับ
คำว่าช่างหมายถึงอะไรก็คือคนที่มี
อ๋อ
skill หรือมีทักษะในการทำขนมหวานที่เฉพาะเจาะจงจริงๆ
อื
เพราะว่าขนมหวานของไทยเนี่ยมันใช้ทักษะเยอะมากครับ
ม ครับครับ
ก็จะคล้ายๆกับขนมหวานตะวันตก
ครับ
มันก็จะมีศาสตร์ที่มีความซ่อนเร้นอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับผม
อืมซึ่งความเป็นช่างอย่างที่อาจารย์นนท์บอกก็คือจะมีความเป็น specialist มีความรู้เฉพาะเจาะจงเหมือนเป็นงานฝีมืออย่างหนึ่งที่รังสรรค์ขึ้นมาครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ สนใจที่จะด้วยความเราต้องทำแต่เด็กครับ
ครับ
ก็เลยอยากที่จะมาเรียนพัฒนาตนเอง
ครับ
นะครับ ก็เข้ามาเรียนที่วิทยาเขตโชติเวชตรงนี้ครับ
อืม
พอระหว่างเรียนครับก็ได้สมัครเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันทำอาหารครับแต่ไม่ได้แข่งอาหารอาหารไทย
ครับ อืม ครับ
แข่งเป็นอาหารตะวันตกนะครับ ก็แข่งระดับอาเซียนก่อน
อืม ครับ
แล้วก็แข่งระดับนานาชาติ หรือที่คนทั่วไปจะเรียกว่าโอลิมปิก ขณะที่มีการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องเก็บตัวกับเชฟทั่วกรุงเทพ
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชฟฝรั่งเศสขนมหวานเชฟอิตาลีอาหารฝรั่งหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผมก็จะได้องค์ความรู้จากพวกนี้ทั้งหมด
อา
ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะต้องกลับมาเป็นอาจารย์ดีกว่า เพื่อมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เอาประสบการณ์จากตัวเราเนี่ยนะครับไปใช้ต่อยอดอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ นี่ อาจารย์นนท์ครับเห็นแบบนี้แล้วผมอยากจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์สักวันหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ
อยากจะไปลองเป็นเชฟขนมหวานกับเขาบ้าง
ได้
ไม่รู้ว่าจะพอไหวหรือเปล่านะ
เมื่อกี้ผมไปดูวิธีการปาดตัวนี้แล้วผมให้เก้าเต็มสิบ
<laughs> ครับ ครับผม
ดังนั้นเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะรับเป็นลูกศิษย์ได้นะครับ
เฮ้ยดีเลยครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นขนมหวานแบบ
ครับ
ไทยที่ผสมกับความเป็น international นิดนึง
โอเค
นะครับ ผมก็ยังอยากให้คงเอกลักษณ์ของวิทยาเขตของผมไว้
ครับ
นะครับ คือเวลาใครพูดถึงวิทยาเขตโชติเวชหรือว่าคณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ทุกคนจะจะให้ค่าว่าเราเนี่ยคือวิทยาเขตที่เก็บความเป็น authentic หรือความดั้งเดิมมาอยู่
อา โอ้โฮดีเลยครับ
ผมก็จะแฝงไปกับเมนูขนมหวานวันนี้ให้ครับผม
โอเคครับดีเลยครับ งั้นไปเลยดีกว่าครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็แปลงร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเชฟนะฮะ อันนี้แบบ
ดูดีเลยครับ
เป็นเชฟสีดำนะฮะ หมวกผ้ากันเปื้อนแล้วเป็นเชฟสีขาวเหมือนแบบฝั่งดีกับฝั่งร้ายยังไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> นะฮะ มาดพอได้ไหมฮะอย่างนี้
ได้ครับ
ได้นะครับ
ก็ลุกได้ผ่านหมด performance ผ่านหมดทุกอย่างครับ
นี่ เยี่ยมเลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์นนท์นั่นเองนะครับมาเรียนทำขนม
ครับ
แต่ก่อนอื่นฮะ การที่จะเป็นเชฟขั้นตอนการทำงานของเชฟมีอะไรไงบ้างครับ
อ่าอันดับแรกเลยครับ เวลาเราจะเป็นเชฟทำอาหารไม่ว่าจะเป็นคาวเป็นหวานก็ตามนะครับ
ครับ
เชฟจะต้องรู้จักวัตถุดิบครับ คือการเตรียมครับ
อา ครับ
พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรารู้กระบวนวัตถุดิบที่เราจะใช้ละ ปรุงให้เป็นครับ
อา
อ่าพอปรุงเป็นเสร็จปั๊บ เราจะต้องมีการ service ด้วย เพราะว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยประทับใจที่สุด
ครับ
นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยหัวใจของเชฟคือคุณจะต้องบริหารจัดการได้
อา
ทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน
โอเค
ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นต้องถามก่อนว่า อาหารหรือว่าขนมที่จะมาสอนผมทำวันนี้คืออะไรครับ?
อ่า ในโจทย์ของเราวันนี้ครับก็จะเป็นเชฟขนมหวานที่มีการประยุกต์ใช้ความเป็นไทยผสมกับความเป็นนานาชาติ หรือว่าขนมไทยสู่สากล
ครับ
พอพูดถึงขนมไทยเนี่ยคุณนึกถึงจังหวัดอะไรครับผม
เพชรบุรีแน่นอน
อ่าแน่นอนครับวันนี้ผมก็ได้ดึงหนึ่ง signature ของเพชรบุรี
ครับ
คือขนมหม้อแกงครับแต่ทีนี้หม้อแกงเนี่ยถ้าทำธรรมดาทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นก็จะไม่ค่อยทานกันถูกไหมครับงั้นผมก็มาแก้จุดเจ็บปวดโดยการที่ปรับรูปร่างหน้าตาหม้อแกงเนี่ยให้เป็นสองรูปแบบครับ
หม้อแกงอา อา ครับ ครับ
ก็คือใส่ความอินเตอร์เข้าไปหน่อยนึงวัยรุ่นชอบกินอะไรถ้าไปคาเฟ่
อืม
ก็จะชอบทานไอศครีม
อา ไอศกรีม
เราก็ไปปรับรสชาติแล้วก็ปรับหน้าตาให้เป็นเจลาโต้หรือจะเป็นไอศครีมก็ได้ที่เป็นรสชาติหม้อแกง
โอ้โฮ เป็นเจลาโตหม้อแกงเหรอครับอุ๊ยน่าสนใจมาก
ถูกต้องครับ หม้อแกงเนี่ยยังสามารถเมนูวันนี้ทำไปเป็นทาร์ตหม้อแกง
โอ้โฮ
ให้ฝรั่งกินได้อีกนะครับ ก็เลยได้สองเมนูครับ
ก็คือเป็นขนมไทยๆนี่แหละนะฮะแต่ว่าแปลงรูปแบบให้เป็นแบบตะวันตกนะฮะทั้งไอศกรีมหรือว่าเจลาโต้แล้วก็ทาร์ตนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับถ้าเราเรียนพื้นฐานตัวหม้อแกงเนี่ย
ครับ ครับ
เดิมเลยจะใช้ไข่เป็ด
อา
แต่ถ้าเรามาทำขนมที่เป็นไอศครีมหรือเป็นเจลาโต้เนี่ย
ครับ
ไข่เป็ดพอไปทำแล้วจะคาว
อ๋อ
ดังนั้นหน้าที่ของเชฟคือจะต้องดัดแปลงบางวัตถุดิบบางส่วน
บางอย่างอืม
อ่าใช่ครับ ผมใส่ไข่ไก่ลงไปเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ครับ
ใส่ใบเตยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคือน้ำตาลครับอันนี้ผมเลือกแบบที่ก้อนแข็งขึ้นมานิดนึงนะ
อืม
ถ้าเวลาเราไปซื้อขนมหวานไทยเนี่ยทำไมเราคิดว่ามันแพง เพราะ
อืม
ต้นทุนมาจากน้ำตาลครับ
วัตถุดิบที่ด
ใช่ถูกต้องครับ
ี ก็อาจจะมีราคาหน่อยนะครับอา
ใช่ครับ อ่าผมฝากคุณเจนโลขยำครับ ใช้มือเดียวนะครับ
ใช้มือเลยนะครับ
ถ้าเป็นคนทำขนมอันนี้ครับสำคัญมากเขาจะดูว่าวิธีการทำของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ครับ อืม
เราจะไม่นิยมใช้มือสองข้างในการทำ
อ๋อ
นะครับ เราจะขยำข้างเดียว
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าถ้าเกิดขยำสองข้างจะกลายเป็นเด็กครับ
เหรอครับอ๋อจริงเหรอ
เด็กเล่นของเล่น <laughs> ใช่ครับ
อ๋อนี่เขามีศาสตร์มีศิลป์นะ
ใช่ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เผือกลงไปครับ
โอเค ใส่เผือกนะอาขาดไม่ได้เลยเนาะต้องมีเผือกนะครับ
ใช่ครับ หม้อแกงในบ้านเรามีสองแบบ
ครับ
หม้อแกงแบบอบกับหม้อแกงแบบกวน อันนี้เป็นแบบกวนครับ
อ๋อนี่แบบกวนนะครับ
ใช่ครับผมอ่ะโอเค
อืมแสดงว่าผมต้องทำแบบกวนได้ดีมากแน่นอนว่าปกติเป็นคนกวนมากอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> คนละกวนคนละกวน <chuckles>
คุณเจโร่ครับเวลาเราทำขนมหวานไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าทำให้คนไทยกินเนี่ยนะครับ เราจะเน้นที่เรื่องของวัตถุดิบถูกไหมครับ
อา
แต่อย่างวันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าทุกคนก็เอ๊ะอาจารย์ใช้ทำไมใช้กะทิกล่อง
ครับ
แน่นอนครับ เราก็จะกลับมาเรื่องเดิมว่าการเป็นเชฟเนี่ยคุณต้องรู้ว่าวัตถุดิบตัวไหนเหมาะกับอะไร
อา
อย่างวันนี้เราจะทำเป็นไอศครีมหรือเป็นเจลาโต้
ครับ
ถ้าเราใช้กะทิสด ลักษณะของผลึกเจลาโต้จะหยาบมากครับ ดังนั้นเราต้องใช้กะทิที่ผ่านกระบวนการแปรรูป
อ๋อ
ก็คือผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์หรือ homogenize อะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ทำให้ไขมันมันละเอียดมากขึ้น ไอศครีมเราก็จะละเอียดตามไปด้วย
โอ้โฮเนี่ย
นี่คือนักศึกษาจะต้องเรียนแบบนี้นะครับผม
คือความรู้ด้านวัตถุดิบต่างๆ
ใช่ครับ
เอาไปใส่กับอะไรเกิดปฏิกิริยายังไงคือมันมีนอกจากจะเป็นมีความเป็นศิลป์แล้วเนี่ยความเป็นวิทยาศาสตร์ ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเชฟที่ดีคุณต้องรู้เรื่องของวัตถุดิบอย่างดีด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ใส่กะทิลงมา ผมว่ากะทินี่คือแทบจะเป็นเบสของขนมไทยเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคกรองนะครับ
โอเคครับ
ระวังอันนี้เพื่อน
ก็คือวันนี้เราทำหม้อแกงแบบกวนนะครับดังนั้นเราก็จะต้องมากวนก่อน
ครับ
หลังจากนี้ครับผมก็จะกวนนะครับก็คือจะใช้ไฟกลางเนี่ยในการกวนนะครับ
ครับ อืม
คุณเจโร่อยากลองกวนดูไหมครับโอเค
โอเคได้ครับ
แล้วก็ระหว่างที่คุณเจโร่กวนอยู่เนี่ยนะครับ ผมจะใส่ใบเตยลงไปด้วยอีกสามใบครับ
ได้ครับอันอันนี้ก็คือเพื่อความหอม
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
อ่าตอนนี้คุณเจโร่น่าจะได้
ใช่ครับ
กลิ่นของความเป็นหม้อแกง
กลิ่นดีมากครับกลิ่นหม้อแกงขึ้นมาชัดเจนมากเลยฮะ
สูตรสูตรนี้เนี่ยนะครับเราจะทำเป็นทาร์ต
ครับ
นะครับผมก็จะเทครึ่งหนึ่งนะครับลงไปในตัวตัวแป้งทาร์ตที่เราอบกึ่งกึ่งสุกไว้แล้วนะครับ
อ๋อเป็นเป็นทาร์ตเป็นทาร์ต อัน อันนี้คือข้างในคือแป้งทาร์ตที่อบกึ่งสุกไว้แล้วโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้ผมจะอบแบบเขาเรียกว่าให้มันอยู่แค่ตรงกลาง
ครับ
เพราะเวลาเราตัดเนี่ยเราจะเราจะตัดตัวขอบทิ้งอยู่แล้วนะครับผมก็เทลงไปเลยครับ
อ๋อโอเค ครับ
สูงประมาณสักหนึ่งนิ้วก็ได้ครับคุณเจโร่
ครับผมหนึ่งนิ้วนะฮะ
อ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ
โอเค ครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้เข้าไปอบกันก่อนตอนนี้ก็เตาพร้อมแล้วนะครับจริงๆถ้าภาษาคนขนมหวานก็เรียกว่าอิ่มความร้อนครับ
ครับผม เตาอิ่มความร้อนอ๋อ
อิ่มความร้อนคือความร้อนถึงเลเวลที่ผมต้องการเลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้เขาอบไปประมาณสักสามสิบนาทีครับ
ครับผม โอเคสามสิบนาที
ครับ หลังจากนี้ครับอีกครึ่งหนึ่งผมจะไปลดอุณหภูมิครับครับ
ข้างล่างคือเป็นน้ำแข็งอ๋อ
เป็นน้ำแข็งครับผมอ่าทำไมต้องลดอุณหภูมิครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตีเป็นเจลาโต้หรือเป็นไอศครีม
อ๋อโอเค
ปกติเนี่ยเราจะต้องบ่มตัวนี้นะครับประมาณสิบสองชั่วโมงครับเราต้องบ่มในความเย็นใช่ครับก่อนไปตีเจลาโต้ครับ
ครับ บ่ม อ๋อ
นี่คือสิ่งที่ trick ต่างๆเนี่ยที่เด็กจะต้องรู้ครับ
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงถึงจะมาตีเป็นเจลาโต้หรือเป็นไอศครีมได้
หมายถึงว่าหลังจากนี้เราต้องไปบ่มก่อนสิบสองชั่วโมง
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะ warp ไปสิบสองชั่วโมงข้างหน้าครับ
อ๋อโอเคผมนึกว่าผมต้องรอก่อนสิบสองชั่วโมงเลย <laughs> อ๋อเรา
<laughs> ได้ครับเรา warp ได้ครับผม
warp เรา warp ได้โอเคได้ฮะโอเคฮะอ่ะสมมุติว่าอันนี้สิบสองชั่วโมงแล้ว
นะครับ ใช่ครับเราก็จะมาใส่เครื่อง ตีเจลาโต้ครับ
โอเคโอ้โหอันนี้คือเครื่องทำเจลาโต้นะครับ
เทใส่ลงไปเลยครับ ครับผมประมาณสักยี่สิบนาทีครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวไอศครีมที่พร้อมทาน
เป็นเจลาโต
นะครับแต่ว่าปกติเนี่ยถ้าทำตัวนี้เราจะยังทานเลยไม่ได้นะผมจะให้คุณชิมได้เฉยๆเราต้องไปบ่มอีกคืนหนึ่งครับ
้ ครับ ทำไมฮะ ไปผมอีกแล้วฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเพื่อให้มันมันเซ็ตตัวแล้วเลยฮะอ๋อ
ผม เพื่อให้เขาเซตตัวครับผม นี่คือลักษณะของการทำงานที่เชฟจะต้องวางแผนได้
โอ้โหเอาละครับตอนนี้นะฮะขนมที่เราเอาเข้าไปอบนะครับเรา warp มาเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือทาร์ตหม้อแกงใช่ไหมครับหน้าตาก็จะประมาณนี้
ใช่ครับ ถูกต้อง หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากอบสุกเนี่ย
นี่ ครับ
นะครับคนที่เป็นช่างขนมหวานเองเนี่ยจะต้องนำขนมไปแช่ตู้เย็นอีกคืนนึงอีกเช่นกันครับ
อ๋อนี่ยังต้องไปแช่อีกหนึ่งคืนเหรอฮะ
ใช่ครับด้วยความที่เรามีแป้งทาร์ตอยู่ด้านด้านล่างใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวคัสตาร์ดอยู่ด้านบนหรือตัวหม้อแกงเนี่ยเราเรียกว่าคัสตาร์ดนะครับ
อ่าครับ อ่า ครับ
ต้องให้เขา blend เป็นเนื้อเดียวกันเป็นกลิ่นเดียวกันก่อนครับ
โอ้โห
มันจะต้องซึมความเป็นกลิ่นหม้อแกงเข้าไปอยู่ในตัวทาร์ตครับ
เข้าไปอยู่ในทาร์ตด้วย
ใช่ครับ
โห แรงบีบต่างๆก็มีผลต่อรูปทรงที่ออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณเจโร่อยากลองนึกไหมครับ
ดีครับ
อ่าอ่า
กดลงไปเหรอครับบีบ
ใช่ครับตั้งตรงๆเลยครับ
บีบ
แล้วก็บีบอัดครีมไปเรื่อยๆเลยครับ
ก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ครับ
<laughs> อันนี้คือ
นี่แหละครับต้องมาเรียนกับผมแล้วแหละนะครับ
อืม <laughs> โอเคเอาใหม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับได้ เดี๋ยวผมจะบีบให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มา
โอเค ได้ครับ
step ขั้นต่อไปนะครับ
ได้ครับ โอ้สวยงามมากเนี่ยฮะต้องอาศัยการเรียนการฝึกฝนแล้วก็ทักษะนะครับเป็นงานฝีมืออย่างหนึ่งนะฮะ
เราก็จะมาถึงการตกแต่งแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ในการตกแต่งเนี่ยครับคุณเจโร่เราจะไม่ใช้มือสัมผัสอาหาร
ครับ
เด็กๆทุกคนจะถูกฝึกว่าอาหารเมื่อจะถูกเสิร์ฟให้กับแขกแล้วเนี่ยนะครับห้ามสัมผัสด้วยมือเปล่า
อ๋อโอเคฮะ
นะครับ
ก็ต้องใส่ถุงมือนะครับเพื่อความสะอาด
เราจะมาแข่งกันผมทำตัวแบบไว้ให้เผื่อคุณเจโร่จะได้เห็นว่าเอ๊ะอาจารย์จะทำยังไงนะครับ
ครับ ประมาณไหนดี วางอันนี้ก็คือจะเป็นจานละชิ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ตัดขึ้นครับ
ครับผม
ตัวอ่าตัวนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับที่เราถอดลายีแบบตรงนี้มาแล้วก็มาวาง
อุ๊ยดูด โหดูดีมากเลยฮะ
ครับ
อืมนี่ เป็นจั่วครับเป็นจั่ว
อ่า เป็นไงครับ
<laughs> ช่างแตกต่างนะครับ
ไม่เป็นไรครับวันแรก
ใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูที่ชื่อว่าทาร์ตหม้อแกงแล้วก็ไอศครีมหม้อแกง
เอาละครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับการทำขนมหวานเป็นตัวอย่างที่ผมได้มาเรียนกับอาจารย์นนท์แล้วนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์นนท์เคยบอกไว้สำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของ
ครับ
service ที่เราจะต้องเรียนรู้เหมือนกันใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของคนเป็นเชฟในยุคปัจจุบันก็คือการตอบสนองความต้องการกับผู้บริโภคที่ดีได้แล้วก็สร้างความประทับใจโดยการ
ครับ ครับ อืม
service ครับ
ครับ
เราก็จะเอาเรื่องเล่าต่างๆที่อยู่บนการเตรียมนะครับการปรุงไปอยู่ในหัวใจของการ
อืม
service ด้วยนะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าอีกหนึ่งช่องทางครับผม
อ๋อ โอเคครับอาจจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ
ครับผม
แล้วเราก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนการเรียนรู้สำหรับการเป็นเชฟนะครับเห็นอุปกรณ์เยอะแยะแบบนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับผมจริงๆก่อนอื่นเลยอยากให้คุณเจโร่ลองดู
ครับ
รอบห้องนี้นะครับว่าจะเห็นน้องๆเนี่ยกำลังเรียนจัดตกแต่งสถานที่ด้วยแล้วก็โต๊ะอาหารแห่งนี้ด้วย
อ๋อ ครับ อ๋อ
อ่าทำไมถึงต้องเรียนครับเนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณเจโร่ไปใช้บริการพวกร้านอาหาร fine dining เนี่ย
ครับ
จะเห็นเลยว่าเชฟเนี่ยจะมีบทบาทออกมาแล้วเมื่อก่อนอยู่แต่ในครัวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม อ๋อใช่
นะครับทั่วโลกเราจะเปลี่ยนบทบาทของเชฟเนี่ยให้ออกมา มีการสนทนากับลูกค้ามากขึ้น
อา ครับ
งั้นในหลักสูตรเราเนี่ยเด็กจะต้องเรียน service ด้วยครับแล้วก็จะต้องรู้ว่าในการที่เขาทำเมนูออกมาเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเขาต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
อืม อืม อ
แล้วเขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องเตรียม
ืม
portion size หรือว่าขนาดในการเสิร์ฟเนี่ยมีอะไรบ้าง แม้กระทั่งการจัดที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับว่าทั่วโลกเนี่ยเราใช้
อ๋อ ครับ
service เดียวกันหลักการเดียวกัน นะครับก็จะออกมาในเรื่องของการให้บริการครับผม
อืม คือไม่ใช่ว่าเราเป็นเชฟทำแค่อาหารอย่างเดียวแล้วก็ให้คนอื่นไปเสิร์ฟแล้วกินยังไงก็ได้ไม่ใช่นะ
ครับ ใช่ครับ
เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าอาหารที่เราทำมาเนี่ยเหมาะกับอุปกรณ์แบบไหนยังไง
ใช่ครับนอกจากนี้เนี่ยมาอธิบายเรื่องของอย่างเช่น storytelling ครับ
อาๆๆ
เรื่องราวต่างๆต้องมีเรื่องของวัตถุดิบ
ครับ
เรื่องของแหล่งที่มาวัตถุดิบ
อืม
เชฟก็จะมาอธิบายในขั้นตอนนี้ด้วยเช่นกันครับ
อ๋ออันนี้ให้อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมครับอย่างอย่างเซตเนี้ยเนี่ยอุปกรณ์ควรจะใช้อะไรยังไงวิธีการเนี่ยครับ
ครับผม อ่า ครับเวลาแขกมาถึงเนี่ยอันดับแรกเลย ก็จะมีพนักงานมาเสิร์ฟน้ำก่อนนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเสิร์ฟขนมปัง
ครับ อืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดขนมปังก็จะมีมีดปาดเนยสำหรับในตัวกรณีของขนมปังนะครับเสร็จแล้วคุณจะเห็นว่าในตัวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเอ๊ะมันจะมีทั้งมีดแล้วก็ส้อม
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ช้อนซุปวิธีการใช้ง่ายมากๆครับก็คือใช้จากข้างนอกเข้าสู่ข้างในครับ
อืม จากข้างนอกเข้าข้างในตามเมนูที่เขาเสิร์ฟแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือถ้าอันไหนเป็นคู่ก็หยิบคู่มาเลย
ใช่ครับอย่างเช่นคู่แรกก็จะเป็นคู่นี้
อ๋อ
ก็จะใช้เสร็จนะครับพนักงานบริการก็จะเก็บกลับไป
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ถามว่าอาชีพเชฟเนี่ยเกี่ยวข้องตอนไหนครับ
อืม
อาชีพเชฟจะเข้ามาในตอนนี้ครับ
อา
มาเล่าเรื่องราวของกระบวนการขณะที่ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยกำลังนั่งทานอยู่เชฟก็จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเล่าเรื่องราวต่างๆกับวัตถุดิบกับสิ่งที่เตรียมมาภูมิปัญญาที่ใช้ไปในอาหารจานนั้นแล้วก็ลูกค้าก็จะเกิดความรู้สึกอิ่มเอมใจมากขึ้นขณะที่
อ๋อ ครับ ครับ อืม อา
เขาทานไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อก็ฟังไปด้วยแล้วก็ทานไปด้วยอย่างงี้นะครับอาในเรื่องของอุปกรณ์ตรงนี้แล้วเห็นข้างหลังนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ ครับ เขาเรียกว่าเตรียมสถานที่
อ๋อ
นะครับอย่างเช่นเวลาเราเรียนวิชาชีพนี้เนี่ยการจัดการอย่างอันก็คือการจัดการห้องอาหารครับ
ครับ อ๋อ
ก็คือจัดอีเวนต์นะครับเขาก็จะต้องเรียนการจัดพื้นที่อีเวนต์ต่างๆเกี่ยวกับงานจัดเลี้ยงด้วยครับผม
ครับ อ๋อ อาจารย์นนท์ครับในเรื่องของการเรียนรู้ในส่วนเอ่อ service เนี่ยนะฮะเห็นอาจารย์พูดถึง
ครับผม
storytelling บ่อยๆนะครับอันนี้มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับ อ่าถ้าพูดถึง storytelling ในปัจจุบันเนี่ยหรือเรื่องเล่าบนโต๊ะอาหารเนี่ยสำคัญมากในวิชาชีพเชฟแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างผมก็ต้องเท้าความว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามี chef's table
อา
chef's table คือการให้เชฟมีบทบาทกับห้องอาหารหรือว่ามีบทบาทกับผู้บริโภค
ครับ คือใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยนะครับอืม
ใช่ครับแล้วก็เชฟเนี่ยจะมีหน้าที่ไปเล่าเรื่องราวต่างๆของคุณค่าของอาหารจานนั้นๆงั้นนักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยเราจะฝึกให้เข้าใจในเรื่องของการทำ storytelling
อืม
อย่างอาหารจานวันนี้ครับที่เราทำเนี่ยนะครับคุณจะโรถ้าเกิดคุณไปวางไว้เฉยๆลูกค้าหรือว่าแขกที่นั่งทานก็จะอ่ะคืออะไร
ครับ
ก็จะได้เป็นแค่ไอศครีมหม้อแกงกับทาร์ตหม้อแกงหนึ่งตัวเฉยๆถูกไหมครับ
อ่า ขนมอ่าทาร์ตหม้อแกง อืม
แต่ถ้าเมื่อใดผมบอกว่าไอศครีมหม้อแกงหรือทาร์ตหม้อแกงตัวนี้เนี่ยอันดับที่หนึ่งก่อนเลยเกิดจากกระบวนการวิจัย
อา
ที่เป็นสองมหาวิทยาลัยรวมกันร่วมกันสรรสร้างตัวอาหารจานนี้ขึ้นมาก็น่าเชื่อถือแล้วถูกไหมครับอันดับที่สองครับตั้งแต่การเตรียม
อา อา
storytelling เนี่ยสามารถเอาเรื่องของวัตถุดิบมาด้วยก็ได้
ครับอืม
วัตถุดิบน้ำตาลโตนดหรือหม้อแกงเมืองเพชรมันมีเอกลักษณ์ยังไงแล้วเชฟก็เอาพวกนี้ครับมาเล่า
อา มาเล่าให้ฟังอืม
ความยากลำบากของการเก็บน้ำตาล
อืม อืม
นะครับการต้มน้ำตาลการเคี่ยวน้ำตาลโตนด
ครับ ครับ
จนมาเป็นขนมวันนี้
อาอย่างที่บอกไปเนาะว่าวัตถุดิบในประเทศไทยในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาค
เยอะมากครับ
เยอะมาก
ใช่ครับ
ขนมต่างๆในแต่ละภาคก็ทำออกมาได้หลากหลายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเราใส่ storytelling นี้ลงไปในแต่ละอาหารหรือว่าของหวานที่มาจากแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคก็เพิ่มคุณค่าเข้าไปได้อีก
ใช่ครับ
อาจารย์นนท์ครับผมมีเรื่องถามอีกนะฮะคือวันนี้เรามาคุยเรื่องของการเป็นเชฟขนมหวานแล้วก็เราได้ทำขนมไทยออกมาให้มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นด้วยทีเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงขนมไทยในบ้านเราเนี่ยอาจารย์ว่าอนาคตจะไปต่อได้อีกนานแค่ไหนฮะ
ได้ครับ ครับ อ่าผมจะบอกว่าตอนนี้ผู้บริโภคครับกำลังเล็งเห็นว่าอะไรก็ตามผลิตภัณฑ์อาหารอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นเขาจะยินดีที่จะซื้อคนที่จะเรียนเชฟแล้วเอาความเป็นขนมไทยหรือความเป็นเอกลักษณ์ไทยมาใส่กับอาหารของคุณ
ครับอืม
คนที่เขาเป็นผู้บริโภคเนี่ยเขายังจะให้ความสำคัญกับตรงนี้อยู่แน่นอนครับดังนั้นไปได้ไกลไหมไปได้ไกลแน่นอนและยิ่งปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมีเดียมันไปได้ไกลมากดังนั้นมันจะเป็นตัว
อืม ครับ
support หรือหนุนหลังขับเคลื่อนความเป็นไทยเนี่ยกระจายไปทั่วโลกได้
อืม
ครับผม
มีอีกหนึ่งคำที่ที่หลายคนอาจจะพูดกันบ่อยๆในช่วงนี้นะก็คือการขายหรือว่าทำอะไรตามกระแส
ครับ อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันมันสำคัญกับการเป็นเชฟหรือว่าทำให้เอ่อตัวขนมไทยมีความยั่งยืนหรืออยู่ต่อได้นานๆไหมครับ
ก็แนะนำว่าให้มีการตามกระแสมาผสมผสานบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็เราจะต้องหาตัวตนของเราที่ชัดเจน
คือความยั่งยืนก็ต้องคงเอาไว้เพื่อให้อยู่ได้นานตามกระแสก็ต้องมาเพื่อสร้างตัวตนของเราให้เป็นที่รู้จักอันนี้คือหน้าที่เชฟเลยแล้วแต่ละคนจะสร้างตัวตนออกมาให้มันโดดเด่นจากคนอื่นได้ยังไงฮะ
ใช่ครับ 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 นี่คือหน้าที่เชฟเลยใช่ ใช่ครับ จะบอกว่ามันไม่เหมือนในในภาพยนตร์ที่แฮร์รี่พอตเตอร์ใส่หมวกแล้วจะบอกว่าจะไปบ้านซ้ายหรือบ้านขวาอันดับแรกเลยนะครับคือคุณจะต้องดูว่าคุณชอบอะไรตัวตนคือต้องเอาสิ่งจากที่เราชอบ
อา อา ครับ
ออกมานะครับเพราะว่าถ้าเมื่อใดเราทำสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะ
อืม
ที่สุดของที่สุดแล้วครับนั่นคือการสร้างตัวตนครับผม
อา แล้วผมเชื่อว่ารายการของเราในวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับในการค้นหาตัวตน
ใช่
วันนี้ขอขอบคุณนะครับอาจารย์นนท์ครับที่มาให้ความรู้แล้วก็มาทำให้ผมเนี่ยมีอีกหนึ่งความฝันขึ้นมาอีกแล้วนะครับอยากจะเป็นเชฟกับเขาด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้คาบเรียนของโรงเรียนนานาช่างก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับน้องๆสามารถกลับมาติดตามเรียนรู้เรื่องราวของวิชาช่างต่างๆได้อีกนะครับในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องราวแล้วก็ความรู้ที่ให้น้องๆเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแบบนี้เป็นประจำทุกๆอาทิตย์เลยสำหรับวันนี้ครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อาจารย์ครับช่วงสำคัญที่สุดตอนนี้แหละฮะ
ชิมครับ
ขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเค
เราต้องเริ่มจากตัวทาร์ตก่อนครับ
ทานก่อนนะครับนี่ มาเลย